สันดานจิตชอบเวียนเปลี่ยนเสมอ มันเฝ้าเพ้อหาใหม่ใฝ่กระสัน จะเปลี่ยนรถเปลี่ยนที่เปลี่ยนสิ่งอัน แวดล้อมมันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนอารมณ์ รสของความเปลี่ยนแปลงแฝงเจืออยู่ จึงได้ดูเป็นรสที่เหมาะสม เป็นรสแห่งอนิจจังช่างลับลม ไม่รู้ถึงจึงงม ว่าเลิศดี ท่านพุทธทาสภิกขุ
หลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักสำคัญ ที่เราไม่ควรจะมองข้าม และก็ควร ศึกษา เรียนรู้และทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนก็คือหลักของกรรมนะ ถือว่าสำคัญมาก ถ้าเรา ทำกรรมอันใดไว้ จะดีหรือชั่วก็ตาม เราก็ต้อง ได้รับผลของกรรมอันนั้น แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรม จะว่าเป็นกฎของธรรมชาติก็ได้ กฎหมาย เราสามารถที่จะแก้ไขได้ เปลี่ยนแปลงได้แต่กฎแห่งกรรมเนี่ย เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ กฎหมาย เราอาจจะหนีพ้น แต่กฎแห่งกรรมเนี่ยเราหนีไม่พ้นหรอก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อคนอื่นว่า คนโน้นคนนี้จะแก้กรรมให้กับเราได้ เราทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเราต้องแก้ในตัวของเราเอง คนอื่นแก้เราไม่ได้หรอก กรรมใคร กรรมเขา ต้องแก้ไขเอาเอง สมมุติว่า ในอดีตเนี่ยเราเคย กระทำกรรมที่ไม่ดีกับใครไว้ หรือใครก็ตามเคยทำกรรมไม่ดีกับเราไว้ เราทำให้เขาหรือเขาทำให้เรา ซึ่งเป็นกรรมไม่ดี นั่นในอดีตแต่ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรา คิดขึ้นมาได้ พอมีความคิดถึงเรื่องกรรมไม่ดีในอดีตขึ้นมาเนี่ย จิตใจเราก็จะเศร้าหมองทันทีเลย จิตใจเศร้าหมองกินไม่ได้นอนไม่หลับ ใจเป็นทุกข์ และพอให้ร่างกายเป็นทุกข์ไปด้วย ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจเลย เราจะทำอย่างไร จึงจะพ้นจากกรรมนี้ได้ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมอาจจะเคยนะคิดถึงกรรมในอดีตแล้วรู้สึกเศร้าหมอง ทำอย่างไรจะพ้นกรรมอันนี้ อันนี้เป็นคำถามนะ แต่ก็ มีคำตอบที่น่าสนใจก็คือ ไม่ว่าเราจะทำกรรมหนักสักปานใดก็ตาม แล้วเราต้องเป็นไปตามกรรมอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีทางออก มีทางที่จะปฏิบัติให้ออกจากกรรมนี้ได้ให้พ้นกรรมได้ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดก็ตาม ถ้าอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็นำเอาหลักธรรมคำสอน ไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตาม ก็จะสามารถพ้นจากกรรมเหล่านี้ได้ นี่เรายังมีทางออกนะแต่ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็น กัลยาณมิตรคือเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็นำเอาวิธีการปฏิบัติที่ท่านแนะนำไว้เนี่ยเอามาปฏิบัติให้มีขึ้นในตัวเรา เราก็สามารถที่จะพ้นจากกรรมเหล่านั้นได้เนี่ยเรายังมีทางออกนะ อย่ามัวแต่ว่าเราต้องเป็นไปตามกรรมเนาะแล้วก็ร้องไห้ฮือๆอย่าไปคิดอย่างนั้นเรายังมีทางออกมีทางแก้ไข อย่างเช่นว่า กรรมใดก็ตามความชั่วความผิดใดก็ตาม ที่เราเคยทำเอาไว้แล้วเนี่ยในอดีตเนี่ย ถ้าเราสำนึกผิด รู้จักยอมรับ แล้วเราก็ ไม่ทำกรรมอันนั้นความผิดอันนั้นซ้ำลงไปอีก คือไม่ทำกรรมเพิ่ม แล้วก็ไม่ยินดีพอใจ ในกรรมไม่ดีที่เราทำเอาไว้ ไม่พอใจไม่ยินดี มันจะได้ไม่สั่งสมกรรมใหม่ไง ไม่สะสมกรรมไม่ดีเอาไว้เนี่ย ถ้าเราไปยินดีพอใจในสิ่งที่เราทำไม่ดีเนี่ยโอ้จะเป็นการ สั่งสมกรรมเอาไว้นะ เราก็จะเป็นทุกข์เลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราต้องสร้างกรรมดี ทำความดีให้มากๆเป็นการทดแทนทำความดีให้มากเอาไว้ เมื่อความดีมันมากขึ้นกรรมดีมากขึ้นเนี่ย บางทีกรรมชั่วที่เราทำไปแล้วเนี่ยบางทีเขาตามไม่ทัน บางทีอาจจะไม่มีโอกาสส่งผลเลยก็ได้ เรียกว่าอโหสิกรรมไปเลย อุมาไม่อย่างกับว่า เรามีเกลือ อยู่ในโอ่ง เรามีน้ำเกลือ ซึ่งมันเค็มมากเลยในโอ่งแต่ว่ามันมีแค่ ก้นติดก้นโอ่งเท่านั้นนะ ถ้าเราเอาน้ำจืดๆที่มีรสเค็มเนี่ยใส่เข้าไปมากๆมากๆน้ำในโอ่งที่มันล้นโอ่ง ที่มีเพียงน้ำเค็มเพียงเล็กน้อยแล้วก็มีน้ำที่จืดๆเยอะๆเนี่ย น้ำเค็มหรือเกลือ ก็จะทำให้น้ำนั้นเค็มไปไม่ได้หรอก เพราะน้ำจืดมันมีมากกว่าใช่ไหมน้ำเค็มเปรียบเสมือนกรรมชั่ว น้ำจืดเปรียบเสมือนกรรมดีนะใส่เข้าไปมากๆคือทำความดีนะ เพื่ออะไรเพื่อผลักดันความชั่วออกไป มันก็ยังมีโอกาสที่จะ ลบเลือนไปได้ไม่ลบล้างนะแต่ลบเลือนทำให้ความชั่วเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะส่งผล และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ สิ่งใดที่เราทำไปแล้วซึ่งเป็นความผิด เราก็อย่าเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาครุ่นคิด จนนอนไม่หลับจนเป็นทุกข์อย่าเก็บเอามาคิดมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ เราเป็นเพียงแค่คนเคยทำความผิดเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำแบบความผิด เราสำนึกได้แล้วเราทำความดีแล้ว เพราะว่า ทุกครั้งที่เกิดความคิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเจตนาคิด มันก็เป็นกรรมเรื่องมโนกรรมเจตนาคิดมันก็เป็นกรรมกรรมส่งผลทันทีเลยเหมือนกันแต่ถ้าว่าเราไม่ตั้งใจคิดไม่เจตนาคิด แต่เกิดความคิดปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าอ๋อความคิดนี้เป็นเรา เราเป็นผู้คิด ความคิดที่เป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ยอ๋อ เกิดความยึดมั่นถือมั่นในความคิดนั้นว่าเป็นเราเนี่ย เราก็ต้องรับผลกรรมทันทีเหมือนกัน ความคิดก็ดีความยึดมั่นถือมั่นก็ดีเจตนาก็ดีอันนี้ถือว่า ทำให้เกิดกรรมได้ อันที่จริงแล้วเนี่ย ความคิดหรือการปรุงแต่งต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอก เป็นเพียงนามธรรม เป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้น เราได้ไปยึดมั่นถือมั่นมาเลย ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมาแล้วก็ มันก็จะกระโจนกัดใจเราเหมือนนั้นเห็นไหม เราก็จะเป็นทุกข์ทันทีเลย กรรมก็ส่งผลทันทีอันนี้กรรมทางจิตนะ เป็นทุกข์ทันทีเลย แม้แต่ร่างกายก็เช่นเดียวกันนะอย่างเช่นว่าเราเป็นทุกข์เพราะว่าร่างกายเรามีโรคภัยไข้เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรัง มีความพิการถาวร โอ้เป็นทุกข์เพราะร่างกายอันนี้เกิดจากว่าเรา ขาดสติปัญญาไปยึดมั่นถือมั่นว่าอ๋อกายนี่เป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ย เราก็เป็นทุกข์ทันทีนะเพราะว่าอ๋อเราเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บเราเป็นผู้พิการใช่ไหมออกจากความทุกข์ไม่ได้เพราะความยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าเรามีสติปัญญาสักหน่อยว่าอ๋อนี่ร่างกายเป็นเพียงรูปเป็นเพียงขันธ์เป็นรูปประขันธ์ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหรอก เป็นเพียงแค่รูป เราเห็นแค่นี้แล้วเนี่ย แม้แต่สิวเม็ดเดียว ที่เกิดขึ้นที่ใบหน้า อ๋อนี่มันเป็นเพียงแค่ เรื่องของรูปเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเราความพิการก็ดี โรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนเราก็ดีสิวหนึ่งเม็ดในใบหน้าของเราก็ดีเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันคือเป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเรานะ เรารู้เท่าทันแล้วเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปล่อยวางมัน กรรมทางกายมันก็หมดไปได้เหมือนกันนะ คือหมดได้เพราะอะไรเพราะว่าจิตเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกายก็เป็นไปตามเรื่องของกาย จิตเราไม่ยึดมั่นถือมั่น วิบากของกายกรรมของกายก็เป็นอยู่นั่นแหละ แต่ว่าไม่มีผลในทางจิตคือจิตใจเราไม่มีความทุกข์เพราะใจเราไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็พ้นจากกรรมนี้ได้ แค่มีสติรู้เนี่ยมันก็หลุดแล้วนะ หลุดออกมาจากกรรมแล้วนะ รู้นี่คืออะไรคือรู้สึกตัว แค่รู้มันก็หลุด พ้นออกมาจากกรรมทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละเป็นหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา ซึ่งเราเอานำมาปฏิบัติโดยอาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรเพราะนั้น สิ่งที่เราควรจะทำในปัจจุบันนี้ก็คือ สิ่งที่ผ่านไปแล้วขอให้มันผ่านไป เราเคยทำกรรมใดไว้กับใครก็ตาม หรือใครทำกรรมกับเราก็ตามจงลืมซะ จงให้อภัยเขาแล้วก็ให้อภัยตัวเรา เพราะในปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่เช่นนั้นแล้ว แล้วก็มาสร้างกรรมใหม่ ซึ่งเป็นกุศลกรรมซึ่งเป็นกรรมดี เป็นกรรมเหนือกรรมด้วย คือนำเอาหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนามาปฏิบัติ คือการเจริญสติ เจริญสติทำความรู้สึกตัว ให้รู้สึกตัวรู้กายรู้ใจในปัจจุบันเนี่ยให้รู้ความจริงให้เห็นแจ้ง ประจักษ์แก่ความจริง เมื่อมีความรู้สึกตัวแล้วมันจะเกิดปัญญา เห็นว่าโอ้กายใจเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเราหรอก มันเป็นเพียงแค่ ก้อนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้น ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ถ้าเราสามารถปล่อยวางความยึดติด ยึดมั่นในตัวตนเสียได้ ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งแล้วก็ เราจะพ้นจากกรรมทั้งปวงเลยนะ พระพุทธเจ้าเป็นหลักประกัน เพราะฉะนั้น คำถามที่มักจะถามว่า ทำอย่างไร เราจึงจะพ้นกรรม ก็จะขอตอบแบบลัดๆสั้นๆเป็นตัวปฏิบัติว่า ก็ทำความรู้สึกตัวไง อันนี้ ทำให้เราพ้นกรรม เป็นคำตอบสุดท้าย